สวัสดีครับ ผม MindRPG ยินดีต้อนรับเข้าสู่รู้ก่อนสู้ ซีรีส์ที่จะบอกเรื่องที่คุณควรรู้ในการต่อสู้กับตัวละครแต่ละตัวในเกม Street Fighter ห้า วันนี้อยู่กับ Birdie ตัวละครที่มีท่าโจมตีที่ยาวพร้อมกับลูกเล่นที่หลากหลาย แล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยยังเคยคว้าแชมป์ CapcomCup มาแล้วด้วยนะฮะ เรามาดูกันว่าก่อนที่เราจะไปสู้กับตัวละครตัวนี้มีอะไรที่เราควรจะรู้ไว้ก่อนบ้าง อย่าให้ Birdie ทุ่มแล้วเข้ามาบุกต่อ ท่าทุ่มถือว่าเป็นหนึ่งในท่าที่ทำให้ Birdie เป็นตัวละครที่น่ากลัวเลยก็ว่าได้ แต่ว่าถ้าหากว่าเราโดนทุ่มครั้งหนึ่งแล้วเนี่ย Birdie จะไม่สามารถเข้ามาใกล้ๆเราได้แบบฟรีๆ ท่าทุ่มส่วนใหญ่ของ Birdie นั้นเนี่ยจะไม่สามารถ dash เข้ามาโจมตีได้นะฮะ แต่ว่าไงก็ตามการทุ่มของ Birdie เนี่ยเมื่อ dash เข้ามาแล้ว แต่ว่าถ้า Birdie dash เข้ามาแล้วกดกันเนี่ยก็ยังสามารถกันการโจมตีที่เรากดสวนออกไปได้อยู่ดี ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะเลือกท่าสวนนะฮะที่เราสามารถดูได้ทันว่า Birdie เนี่ยโดนหรือไม่โดนโจมตีก่อนที่จะ confirm ท่า special ออกไปนะฮะ แต่ว่าในท่าทุ่มทั้งหมดของ Birdie เนี่ยจะมีอยู่ท่าหนึ่งที่โดนแล้ว Birdie สามารถ dash เข้ามาบุกต่อได้ก็คือท่าโลมาหรือว่า Dolphin Dive แบบธรรมดานั่นเองนะฮะซึ่งเป็นท่าทุ่มท่าเดียวที่ Birdie สามารถ dash เข้ามาโจมตีได้นั่นเอง ความเสี่ยงของการกระโดดหลบโลมา ท่าโลมานะฮะหรือว่า Dolphin Dive นั่นเองของ Birdie เนี่ยเป็นท่าที่ไม่สามารถกันได้ หลายคนก็คงเคยเห็น Birdie นะใช้แบบ อี เอ็กซ์ นะฮะกระโดดแบบเร็วๆเข้ามากันบ่อยๆ แล้วก็รู้กันว่าถ้าหากว่าเราสามารถกระโดดหลบ ท่า Dolphin Dive อี เอ็กซ์ ได้แล้วเนี่ยก็จะสามารถ punish ได้แบบง่ายๆเลยนั่นเอง แต่ว่าสำหรับท่า Dolphin Dive แบบธรรมดาแล้วอ่ะการกระโดดนะฮะอาจจะไม่ใช่คำตอบเสมอไป เพราะว่าถึงแม้ว่าแบบธรรมดาเนี่ยจะออกช้ากว่านะฮะแต่ว่ามันก็คืนตัวเร็วกว่าแบบ อี เอ็กซ์ ด้วยเหมือนกัน ถ้าหากว่าเรากระโดดหลบเนี่ยก็มีโอกาสสูงนะที่จะโดน punish ด้วย ซี เอ นะไม่ว่าเราจะกระโดดตรงกระโดดไปข้างหลัง หรือว่ากระโดดไปข้างหน้าก็ Birdie เนี่ยจะสามารถกด ซี เอ กลับมาได้ตลอดเลยนะฮะ ดังนั้นถ้าหากว่าเป็นไปได้เนี่ยเราก็ควรใช้วิธีอื่นในการหลบท่า Dolphin Dive แบบธรรมดาก็คือ dash หลังนะฮะ V-Shift หรือว่าการโจมตีระหว่างที่มันกระโดดเข้ามาหาเรานั่นเอง ท่า Armor ที่ดีกว่าตัวอื่น ถึงแม้ว่า Birdie เนี่ยจะไม่มีท่าอมตะนะฮะแต่ว่าก็มีท่า Armor ที่พิเศษกว่าตัวอื่น สำหรับตัวละครอื่นๆนะฮะที่มีท่า Armor ท่าเหล่านั้นเนี่ยจะเริ่มสามารถรับการโจมตีของอีกฝ่ายได้ตั้งแต่เฟรมที่สามขึ้นไปนะฮะตั้งแต่ออกท่ามา จะทำให้ไม่สามารถลุกขึ้นมาแล้วใช้ตอนที่อีกฝ่ายโจมตีเข้ามาพอดีได้นั่นเอง แต่ว่าท่า Armor ของ Birdie เนี่ยมีความพิเศษกว่าตัวอื่นตรงที่สามารถรับการโจมตีของอีกฝ่ายได้ตั้งแต่เฟรมแรกหรือตั้งแต่กดท่าเลยนั่นเองนะฮะทำให้ไม่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยจะโจมตีได้พอดีขนาดไหนตอนที่ Birdie ลุกขึ้นมาหรือยังไงก็ตามนะฮะจะทำให้สามารถทะลุการโจมตีของอีกฝ่ายไปได้เลยนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทำให้ Birdie ล้มได้แล้วเนี่ย สิ่งที่เราใช้แล้วมีโอกาสตอบโจทย์การลุกขึ้นมาของ Birdie ได้มากสุดก็คือการทุ่มนั่นเองเพราะว่านอกจากจะชนะท่าที่มี armor ตั้งแต่เฟรมแรกของ Birdie ได้แล้วเนี่ยยังสามารถชนะ V-Shift ได้ด้วยนั่นเองนะฮะ ต่อยหนักที่ไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิด ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ายืนต่อยหนักของ Birdie เนี่ยเป็นท่าที่สำคัญมากๆท่าหนึ่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นระยะหรือว่า damage นะฮะทำให้เวลาเราเจอเนี่ยเราต้องกันท่านี้บ่อยๆแต่ว่ายืนต่อยหนักอันนี้เนี่ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากอย่างที่คิดนะฮะเพราะว่ามันเป็นท่าที่สามารถ punish ได้แบบไม่ยากนักเพราะว่านอกจากจะเป็นท่าที่คืนตัวช้าแล้วเมื่อเรากันได้เนี่ยยังผลักตัวเราออกมาไม่มากอีกด้วยทำให้นะตัวละครที่มีท่าโจมตีธรรมดาหรือว่าท่า ซี เอ เนี่ยที่ออกค่อนข้างไวแล้วก็มีระยะที่โอเคเนี่ยสามารถโจมตีกลับไปได้เมื่อกันต่อยหนักนี้ได้แบบง่ายๆเลยนั่นเอง แต่ว่าก็ยังมีข้อที่ควรระวังอยู่ก็คือถ้าหากว่าเราไม่ได้สวนกลับด้วยท่า ซี เอ ซึ่งมีอมตะตั้งแต่เริ่มเนี่ยเราต้องระวังว่า Birdie เนี่ยเปิด V-Trigger สอง อยู่หรือเปล่านะฮะเพราะ Birdie เนี่ยสามารถ cancel ท่ายืนต่อยหนักนะฮะเป็นท่าดึงโซ่ได้ทุกเมื่อนั่นเอง เปิด V-Trigger แล้วไม่ได้ดีขึ้นทุกอย่าง ท่า Bullhead แบบหนักและแบบ อี เอ็กซ์ ของ Birdie นะฮะเป็นท่าที่น่ารำคาญมากๆเพราะว่าตัวละครหลายๆตัวในเกมนี้เนี่ยเมื่อกันแล้วเนี่ยจะไม่สามารถ punish กลับไปได้นั่นเองยิ่งท่าตอนที่เปิด V-Trigger อยู่แล้วเนี่ยทำให้ท่าเหล่านี้เนี่ยมี armor เพิ่มขึ้นมานะฮะคนกันเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าเป็นท่าที่แข็งแกร่งมากๆ แต่ว่าจริงๆแล้วนะฮะท่า Bullhead เนี่ย ถ้าหากว่าใช้ตอนที่เปิด V-Trigger อยู่จะสามารถ punish ได้ง่ายขึ้นนะฮะทั้งแบบธรรมดาและแบบ อี เอ็กซ์ เลยนั่นเองดังนั้นนะถ้าหากว่าเราเห็นว่า Birdie เนี่ยเปิด V-Trigger อยู่แล้วเนี่ยเวลาเรากัน Bullhead ได้เนี่ยก็อย่าพลาดนะที่จะ punish กลับไปทุกครั้ง ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับรู้ก่อนสู้ในตัวละคร Birdie นะฮะอีกหนึ่งตัวละครที่มีมาให้เจอกันได้บ่อยๆไม่ว่าจะเป็นในการเล่น rank หรือว่าการเล่นกับเพื่อนนั่นเองสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะจะเป็นตัวอะไรนั้นก็ติดตามได้ในซีรีส์รู้ก่อนสู้นะฮะที่ช่อง MindRPG นะฮะทุกวันจันทร์และวันพฤหัสเลย แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามเพจ มายอาพีจี กันไว้ด้วยนะฮะก็จะไม่พลาดนะคอนเทนต์ใหม่ๆรวมถึง live stream ต่างๆที่จะเกิดขึ้นด้วยนั่นเอง สำหรับวันนี้ผม มายอาพีจี นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ